สาเหตุคือคาบหนูไปซ่อนนะ <laughs> เมื่อกี้เห็นคาบหนูหรืออะไรทุกอย่าง คาบลูกคาบหนูเอ้ย
18 ล้านเนาะเช็คใช่
อันนี้ข้อที่3แล้วเนี่ย
อืมใช่
ใช่ไหม มันตกจริงๆตอนแรกเราก็นึกว่าคาบหนูออกมา
แมว
<laughs> ลูกแมว
นั่น
มัน
เป็นอย่างนั้น
เกิดใหม่มันไม่ร้องใช่ไหม
ร้อง โอ้ยร้อง
ร้องเหรอ
เราก็รอลุ้น
ซื้อใหม่นั่นน่ะพังแล้ว
ไม่ใช่หมายถึงแมวร้องหรือเปล่า
ร้อง
ร้อง
แสดงว่ามันคลอดลูกตรงนี้นะเมื่อคืนนะพี่ เนี่ยว่ามันคลอดลูกจากเมื่อคืนแล้วเนี่ยเห็นไหมของเขาพังหมดแล้ว
อ๋อเหรอ
มันขาดแล้วนะ
แสดงว่ามันคลอดเมื่อคืน
แสดงว่าอันนี้รถคันนี้น่าจะอุ่นที่สุด
ใช่ใช่
ใช่ไหมเพราะว่าช่วงเนี้ยอากาศหนาว
ติดกล้องวงจรปิดเพิ่มเลยเนี่ย
ลูกแมวปลอดภัยครบ
จ้ะ
แล้วก็
ยังอีกตัวหนึ่งอาจารย์
อีกตัวหนึ่งแม่เอาไปนะใช่ไหม
ใช่อีกตัวแม่คาบไป
อืม
น่าจะ
ถ้าเราได้แม่มันด้วยอ่ะสูตรเขาจะมารับมันนะพี่แต่เนี่ยนี่เราทำยังไงดี
เอาล่อไว้ตรงนี้เนี่ย
ก็
เราจะล่อไว้ตรงนี้
อันนี้ แมวคลอดมา5ตัวนะแม่มันฆ่าไปตัวหนึ่ง
น้องเขาพังไปหมดเนี่ย
แมวน่าจะคลอดเมื่อเช้านะครับ
เช้า
ในวันช่วงที่ ฝนโปรยปลายปลายฝนต้นหนาว แมวไปติดอยู่ไปคลอดนะอยู่ในรถนะครับ ก็ ช่วยกันออกมาจนได้นะครับอย่างที่เห็นนะครับ ก็ปกติ แมวตัวนี้มัน จะไปคลอดที่อื่นนะแต่ว่าวันนี้มันมาคลอดที่รถนะครับ
อยู่ได้จะร้อง
อยู่แล้ว
โอ้สี่ตัวเลยเหรอ
ห้าตัว
5 ตัว5 ตัว
ฆ่าไปตัวหนึ่ง
ห้าไปตัวหนึ่ง
ฆ่าไปตัว
คลอดไปตัว
ฆ่าไปได้ตัวหนึ่ง
ก็โอเคแล้ว ปลอดภัยแล้ว
ปลอดภัยแล
ปลอดภัยแล้ว
้ว มาหลองมาแหลงเชียวทีนี้